สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยมาหลอกล่อ ฝั่งสีขาวกินเบี้ย สีขาวครับ กินเข้าโจมตี เอาเบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงครับ เอาม้าจับเม็ด สีขาวใช้โคนผูก สีขาวเดินเบี้ยขึ้นไปรับ ฝั่งสีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวเสริมโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงเอาเม็ดเข้ากลางกระดาน สีแดงขยับเรือถามต่อ ฝั่งสีขาวขยับขุน สีแดงครับ เริ่มกินเบี้ย สีขาวเอาม้าเข้ากิน สีแดงใช้เบี้ยกินทำลายหน้าเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินโต้ตอบ จากนั้นสีขาวถามต่อม้าแดง ม้าแดงรับแลก สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินออกไป สีแดงขยับเรือไว้หลังม้า สีขาวดันโคนขึ้นไป ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาเม็ดเข้าแลก ฝั่งสีแดงกิน สีขาวขยับเรือจับม้า ฝั่งสีแดงใช้เรือกินเรือ สีขาวต้องทิ้งตำแหน่งเรือมากินเรือ สีแดงครับ รีบเอาเรือเข้าตีรุกนะครับ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวครับเอาม้าหลบมาในตาเบี้ย แต่ฝั่งสีแดงครับเลือกที่จะถอยผูก สีขาวถอยโคนไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงเอาม้าจับโคน สีขาวพัฒนาโคนหลบขึ้นไป ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับต้องถอยม้าหลบแล้ว ฝั่งสีแดงตีรุกด้วยม้า สีแดงเอาม้ากินโคน สีขาวใช้เบี้ยกินออกไป สีแดงใช้ขุนกินโคน สีขาวครับเอาม้าหลบไปตีรุก ฝั่งสีแดงกดขุนกะเอาจน สีขาวเห็นจึงเดินขุน สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงใช้เรือเข้ามารุก สีขาวขยับหลบ สีแดงเดินโคน สีขาวถอยม้า สีแดงขยับขุน สีขาวตีรุก สีแดงถอยกลับ สีขาวจับเบี้ย ลุก ลุก สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงขยับโคน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินโคนขึ้นมา สีขาวจึงใช้เรือตีรุก ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเรือ สีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยหลบ สีขาวขยับเรือมาริมกระดาน ฝั่งสีแดงขยับโคนบุกขึ้นมา สีขาวใช้เรือลงมากัน ฝั่งสีแดงเอาขุนไล่ สีขาวเอาเรือขยับมาหลบ ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยหงายเตรียมบุก สีขาวถอยเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงจึงเดินโคนเข้ามา สีขาวใช้เรือเข้ามากัน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงาย กิน สีขาวถอยเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรือ กิน รุก จน